สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการบ้านสวนทอล์กกันอีกครั้งนะคะสำหรับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรม และโครงการดีๆ ของเทศบาลเมืองบ้านสวน ในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ ผ่านทางระบบเสียงตามสาย และสื่อสังคมออนไลน์ โดยเป็นการดำเนินรายการภายใต้โครงการเทศบาลเมืองบ้านสวนพบประชาชนค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะครับรายการบ้านสวนทอล์กนำโดยท่านนายกวิชิต ชิดวิเศษนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวน จะนำเสนอเรื่อง สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน เพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ทราบถึงภารกิจ และสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของสถานธนานุบาลนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีค่ะท่านนายก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ในเวลานี้ด้วยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก และทราบถึงรายละเอียดต่างๆ ของสถานธนานุบาล เทศบาลเมืองบ้านสวนครับ
ท่านนายกคะภารกิจของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน คืออะไรและมีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับการจัดตั้งสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน เป็นการสนองนโยบายของทางภาครัฐ การสร้างโอกาส การเข้าถึงการรับจำนำด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนทางการเงินเฉพาะหน้า โดยมุ่งเน้นการเป็นโรงรับจำนำเพื่อสังคมดำเนินธุรกิจการรับจำนำด้วยการบริการอย่างโปร่งใส มั่นคงก้าวไกลและใส่ใจบริการครับ
และในส่วนของวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการดำเนินงานของสถานธนานุบาล เทศบาลเมืองบ้านสวน มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับท่านนายก
ครับสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน เป็นหน่วยงานของรัฐที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย ที่มีความเดือดร้อนในด้านการเงิน ให้สามารถนำทรัพย์สินมาจำนำได้ โดยเสียอัตราดอกเบี้ยต่ำ สามารถผ่อนหรือเพิ่มเงินรับจำนำได้ และหลีกเลี่ยงมิให้ประชาชนที่เดือดร้อนทางการเงินไปกู้นอกระบบ โดยต้องการให้มาใช้บริการสถานธนานุบาลเป็นแหล่งเงินกู้เงินลงทุนเฉพาะหน้าในระดับชุมชน และสามารถนำรายได้จากผลการประกอบการไปบูรณะท้องถิ่นได้ต่อไปครับ และในส่วนของเป้าหมายในการดำเนินงานของสถานธนานุบาล คือเป้าหมายในการบริการแก่ประชาชนในพื้นที่และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง ในการบรรเทาและช่วยเหลือให้แก่ประชาชนอย่างเข้าใจและเข้าถึงทุกระดับ ตั้งแต่ระดับรากฐานรวมถึงกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและผู้ใช้แรงงาน ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและในอนาคตมีแผนขยายสาขา กระจายเข้าสู่ชุมชนมากขึ้นครับ
ท่านนายกคะสำหรับเงื่อนไขในการรับจำนำของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนและไม่เป็นภิกษุสามเณรท่านสามารถมาจำนำในสถานธนานุบาลได้ โดยทรัพย์สินที่นำมาจำนำนั้น ต้องไม่เป็นทรัพย์สินที่มีทะเบียนสังหาริมทรัพย์ กล่าวคือ เป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายได้ เช่น ทองคำ เพชร นาค เงิน นาฬิกา แว่นตา เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือช่าง และของใช้เบ็ดเตล็ดทุกชนิด สามารถนำมาจำนำได้ ยกเว้นสิ่งของเหล่านั้นเป็นสมบัติของราชการจะไม่สามารถมาจำนำได้ครับ
ท่านนายกครับ หากประชาชนชาวบ้านสวนที่สนใจมาใช้บริการที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน ต้องการทราบวิธีการมาจำนำ ท่านนายกพอจะอธิบายขั้นตอนคร่าวๆได้ไหมครับ
ครับสำหรับวิธีการดำเนินการนะครับ เมื่อท่านมาจำนำเจ้าหน้าที่จะเรียกบัตรประจำตัวประชาชนของผู้จำนำ โดยตรวจพิจารณาว่าผู้จำนำเป็นบุคคลคนเดียวกับในบัตรประจำตัวประชาชนที่ทางราชการออกให้หรือไม่ แล้วจะตรวจลักษณะทรัพย์ รูปพรรณ ขนาด น้ำหนัก และจำนวนของทรัพย์จำนำโดยละเอียด โดยให้ลงน้ำหนักตามความเป็นจริง ถ้ามีสิ่งเจือปนให้ลงรายละเอียดให้ชัดเจนโดยผู้จัดการสถานธนานุบาลจะพิจารณาประเมินราคาทรัพย์จำนำ ถ้าผู้จำนำยอมรับราคาประเมินก็เขียนลงในใบสั่งและส่งใบสั่งให้พนักงานเขียนตั๋วดำเนินการต่อไป ทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่จะถูกเก็บรักษานอกห้องนิรภัย โดยจะจัดเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อย โดยระบุประเภทและหมายเลขทรัพย์จำนำตลอดจนจำนวนเงินที่รับจำนำเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบครับ
ท่านนายกคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน ขณะนี้มีการคิดอัตราดอกเบี้ยอย่างไรบ้างคะ
สำหรับเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 บาทต่อเดือน หากเงินต้นเกิน 5,000 บาท จะคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 บาทต่อเดือน ระยะเวลาคิดดอกเบี้ย 1-15 วัน คิดดอกเบี้ยครึ่งเดือน และ 16-30 วัน จะคิดดอกเบี้ยเต็มเดือนครับ โดยเวลาทำการของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน จะเปิดทำการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น หยุดทำการทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
สำหรับวันนี้ถือว่าท่านนายกได้ให้ข้อมูลของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวนได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ซึ่งท่านนายกนะครับได้มีนโยบายในการบรรเทาและช่วยเหลือประชาชนอย่างเข้าใจและเข้าถึงทุกระดับครับ หากท่านที่รับฟังประสงค์ที่จะขอรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถติดต่อได้ที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองบ้านสวน ตั้งอยู่ด้านหลังอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองบ้านสวน หรือโทร 038-288-323 ในวันและเวลาราชการครับ
ค่ะในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านนายกวิชิตชิดวิเศษนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนเป็นอย่างสูงค่ะและทุกท่านที่รับฟังอยู่ในขณะนี้แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ